สิบแปดสิบเก้าปีหน้าสิบเก้าแล้วนะเนี่ย
หนูใช่ไหม
เอออะไรเนี่ยได้ได้
หนูไม่มีอะไรจะสวัสดีปีใหม่หนูก็ทำ product ของหนูมาผัดไทย
เออเอาหัวใจละเอาหัว ผัดไทย
ที่ไม่เคยมีในโลก
สองสองกินแล้วเป็นแบบหน้าแบบนี้ป่ะแบบแบบนี้เลยใช่ไหมกินแล้วจะสดใสวัยเยาว์อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
หน้าแบบนี้เลยใช่เลยใช่ค่ะ ใช่
เธออายุเกือบจะยี่สิบแล้วนะไม่ใช่เด็กแล้วนะ ใช่ไหม
พี่ยังแข็งแรงนะ
เออโอ้โห
พี่ต้องแข็งแรงนะพี่อ่ะ
สิบแปดแล้ว สิบแปดสิบเก้าปีหน้าสิบเก้าแล้วนะเนี่ย
หนูใช่ไหม
เอออะไรเนี่ย ยิ่งเจอกันก็ยิ่งเด็กไปเรื่อย
หนูต้องยืนอยู่ในพื้นที่นี้อีกนาน
ๆถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยใคร
เออ
ใครๆก็อยากมายืนในจุดนี้ หนูยืนอยู่แล้วหนูยืนอยู่แล้วหนูจะไปไหนได้
อะไรเนี่ย สดใสร่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอด
หนูมากราบสวัสดีปีใหม่พี่ตาค่ะ
อ๋อ ได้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 
หนูไม่มีอะไรจะสวัสดีปีใหม่หนูก็ทำ product ของหนูมา
เออเอาหัวใจละเอาหัวใจเหรอพอดักตัวเอง
หนูทำหนูทำ product
คืออะไรอะคืออะไรล่ะ
เป็นผัดไทย
ผัดไทย
ที่ไม่เคยมีในโลก
สองสองสองแบบด้วย
ใช่ค่ะเส้น
ผัดไทยสีขาวกับสีแดงเหรอ
วุ้นเส้นกับเส้นจันทร์
โอ้โห กินแล้ว
อาจจะอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่
กินแล้ว
skill ของคุณยายแต่ว่า
กินแล้วเป็นแบบหน้าแบบนี้ป่ะแบบแบบนี้เลยใช่ไหมกินแล้วจะสดใสวัยเยาว์อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
หน้าแบบนี้เลยใช่เลยใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวให้พี่หนูนาบอกคุณยายว่าให้ไปดูคลิปนะคะ ให้ไปทำตามคลิป
อ๋อ แล้วหน้าก็จะเด็กอย่างนี้
น่าจะเด็กอย่างนี้ตลอดกาล
ได้ได้ได้
สวัสดีปีใหม่นะคะพี่ตาค่ะ
ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะทุกอย่าง
ขอบคุณ ค่ะ
จ้ะ
สำหรับบ้านอันแสนอบอุ่น
จ้ะ ได้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจที่ได้รับความอบอุ่นดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขขอบคุณมากสวัสดีปีใหม่ด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเก็บ ได้ค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
โอ้สวัสดีปีใหม่เลย
ครั้งที่แล้วหลานงอแงนิดหน่อยค่ะเลยเป็นตัวแทน
ค่ะค่ะขอบพระคุณ เออน่ารักน่ารักนะแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเรื่อยๆด้วยป่ะ
เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ค่ะ
เรื่อยๆนะเป็นธรรมดาเพราะว่าเขากำลังรับภูมิต่างๆเนอะนะนะขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะ
ขอขอให้ครอบครัวมีความสุขนะนะนันดีก็มีความสุขแม่ก็มีความสุขพ่อก็มีความสุขเออแล้วแหละปู่ก็จะได้มีความสุขไปด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะขอบพระคุณขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ thank you thank you สมหวังสมปรารถนานะทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตโตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะขอบคุณครับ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 สมหวังสมปรารถนานะครับผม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  ขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ